วิชาพุทธประวัติชั้นตรี ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 ปุริมการ ปริเฉทที่ 4 เสด็จออกบรรพชา เอาละถ้าทุกคนอยากรู้ พี่เบิกบานจะพาไปชมพุทธกาลแบบเสมือนจริงล่ะนะ ไปกันเลย
ว้าว ที่นี่ที่ไหนคะพี่เบิกบาน
นี่คือช่วงก่อนที่เจ้าชายจะออกผนวชครับ เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จอยู่ครองคารวาสจนถึงพระชนมายุ 29 ปี วันหนึ่งได้เสด็จประพาสอุทยานกับนายฉันนะ เทวดาจึงได้เนรมิตเทวทูตสี่คือ คนแก่ คนเจ็บ คนตาย และสมณะให้ปรากฏเบื้องหน้าพระพักตร์ตามลำดับ เมื่อพระองค์ทอดพระเนตรเห็นคนแก่ คนเจ็บ คนตาย ทรงเกิดความสังเวชสลดพระทัย และเมื่อทอดพระเนตรเห็นสมณะก็มีพระทัยน้อมไปในการออกบรรพชา พร้อมกับได้ทราบข่าวการประสูติพระโอรสทำให้พระองค์ทรงเห็นว่า ความแก่ ความเจ็บ และความตาย ล้วนเป็นผลสืบเนื่องมาจากการเกิด เป็นเหตุให้ตัดสินพระทัยเสด็จออกผนวชทันที พระองค์เสด็จออกผนวชตอนกลางคืน ทรงม้ากันทกะ มีนายฉันนะตามเสด็จไปถึงฝั่งแม่น้ำอโนมา รับสั่งให้นายฉันนะนำม้ากันทกะกลับคืนพระนคร ทรงตัดพระเมาลีด้วยพระขรรค์ครั้งเดียว เหลือพระเมาลียาวประมาณ2 องคุลี คติการพรหมได้น้อมนำบาตรและผ้ากาสาวพัสย้อมด้วยน้ำฝาดของต้นไม้ มีสีเหลืองหม่นเข้าไปถวายสำหรับนุ่งหนึ่งผืนห่มหนึ่งผืน พระองค์ทรงครองผ้ากาสาวพัสนั้นแล้ว อธิษฐานเพศเป็นบรรพชิตณฝั่งแม่น้ำอโนมานั้น